มาตามเรื่องของกรณีดราม่าซีเกม
ฮะส่วนเรื่องของซีเกมส์เนี่ยนะฮะก็อย่างที่ว่าก็ดราม่าหนักมากนะฮะแล้วก็มันสารพัดเรื่องเลยตอนนี้แล้วก็ตั้งแต่เราเปิดมาตั้งแต่เรื่องของการพิธีเปิดพิธีปิดนะฮะเมื่อวานพูดถึง
นะฮะอีก 4 วันจะเปิด ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เรื่องรถถ่ายทอด OB แต่ยังไม่จบนะมีเรื่อง LED เรื่องอะไรที่ชลบุรีนี่เขาบอกเขาไม่ได้เงินมัดจำเขาเลิกเลย
ครับ
เขาบอกไปหาเองเถอะเขาไม่ยุ่งแล้วนะฮะก็
นะครับแล้วก็ป้ายประชาสัมพันธ์ที่จังหวัดชลบุรีติดตามสะพานลอยนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
เมื่อวานมีภาพนะฮะเอาไปเปรียบเทียบกับสมัยเราเป็นเจ้าภาพเมื่อ 27 ปีก่อนมั้ง
ฮะ
เขาบอกว่าโอ้โหนะฮะถอยหลังลงทะเลนะฮะคือปัจจุบันมันควรจะมีความทันสมัยกว่านั้นถูกไหมฮะแต่ก็ยังเป็นป้ายภาพเป็นป้ายไวนิลอยู่นะฮะหลายคนตั้งคำถามเรื่องนี้
ครับ ก็เดี๋ยวจะมีดราม่าอื่นๆตามมาเราคงต้องลุ้นกันใจขาดนะฮะว่าซีเกมคราวนี้เราจะ
ครับ
ออกมาพอจะเรียกอะไรเป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศได้หรือเปล่าบางคนเขาตั้งข้อสังเกตกับผมนะ
ค่ะเพราะว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วยนะพี่
ครับ
แล้วก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยคุณอรรถกรเนี่ยนะ
อ้อ อาจจะ ค่ะ
แกก็พูดบอกว่าซีเกมเนี่ยจะทำรายได้ให้ไม่ต่ำกว่า 15,000 ล้านบอกรายได้มันจะมาจากอะไรเพราะว่าคนไทยก็ต้องดูฟรีให้ดูฟรีถูกไหมฮะ
ค่ะ
ดูฟรีฮะ
ถ้าเราจะหวังจากการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวยังไม่รู้เลยเพราะไม่เห็นมี PR อะไรเลย
ใช่ครับ
คนไทยบางคนเอาจริงๆนะคะก็ยังไม่ทราบเลย
มันจะมี ครับ
นะฮะ
ว่าเราจัดซีเกมอยู่ที่สำคัญประเทศไทยเป็นเจ้าภาพข่าวเงียบซะเหลือเกินค่ะมีแต่ดราม่าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
ที่พูดถึงทุกวัน
คือเขาบอกว่าเป็นกลยุทธ์การทำ PR เชิงลบ <laughs> อันนี้ผมแซว
นะฮะ
นะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าณขณะนี้เนี่ยพอทำท่าจะ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็โดนธนูดอกที่สองปักเข้ากลางหลังอีกหนึ่งดอก แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ทางท่านนายกมีนักข่าวไปถามว่าโอ้มันดราม่าเหลือเกินซีเกมเนี่ย นายกโยนเลยฮะโยนไปที่ผู้กองเลยฮะอันนี้ก็ต้องให้ผู้กองเข้าไปดูไปฟังเสียงฮะ
ซีเกมตอนนี้คือแบบว่าทั้งเรื่องการจัดงานเพลงชาติก็ไม่มีให้เขารวมถึงโปสเตอร์
อย่าง ไปถามท่านรัฐมนตรี
จะมาส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์ของไทย
เว้น นะ
ภาพลักษณ์ประเทศไทยอะครับ
นะคะท่าน
ก็ วันที่9นี้ก็เปิดแล้วนะครับ
เขาบอกว่าจัดแย่กับ Cambodia
มีการเปรียบเปรยว่า เขาบอกแย่กว่าเขมรอะบางคน
ค่ะท่านนายก
ใครบอกอ่ะ
คนที่
วิจารณ์ครับนายก
คนวิจารณ์นะครับท่านนายก
อ้าว ก็มันยังไม่เกิด
ท่านนายกให้ความเห็นเรื่องการทำโปสเตอร์ซีเกมด้วย AI หน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นการด้อยค่าเรื่อง
ผมตรงนี้ มี ทางท่าน รองธรรมนัสท่านก็บอกว่าท่านได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ นะครับ ซีเกมนี่ ตอนเข้ามานี่ยิ่งกว่านี้นะครับ
มีการตั้งคำถามถึงงบประมาณครับที่
เหมือนมี
ก็มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น
มันเยอะแต่
เมื่อ2 เดือนที่แล้วนี่
เหมือนมีการสลับตัว
มัน ก็เข้ามาก็ต้องเร่งตรงนี้อย่างเต็มที่ก็รู้ปัญหาเหมือนกันถึงได้เร่งท่านรองธรรมนัสก็ไปทำงาน หัวปั่นกันหมดเลยแล้วก็ท่านก็ไปแก้ไขสถานการณ์หลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็ ตอนนี้สำหรับผมในส่วนที่ผมเกี่ยวข้องก็คือ ที่หาดใหญ่จัดไม่ได้ที่สงขลาจัดไม่ได้ก็ต้องเร่งให้มีการจัดสถานที่ที่ไปแข่งขัน ที่พักนักกีฬานะครับ ก็ได้รับทราบมาว่าทาง กระทรวงกีฬาทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะครับ
จะต้องมีการวัด KPI รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไหมครับท่านนายก
ไม่ทันวัดฮะเดี๋ยวก็พ้นแล้วครับเดี๋ยวก็ยุบสภาแล้วครับ
แสดงว่าพอนายกเจอมรสุมทางการเมืองเยอะๆมีโอกาสที่จะยุบสภาก่อนวันที่31
ก็ผมบอกแล้วว่ามันไม่เกิน31 มกรานะครับ
เข้าใจแหละว่าซีเกมเป็นดราม่านะคะนักข่าวก็เลยในเมื่อวันนี้ได้สัมภาษณ์ท่านนายกแล้วก็ขอถามหลายประเด็นละกันมีทั้งเรื่องการวิจารณ์การจัดกีฬาซีเกมค่ะรวมทั้งประเภทกีฬาไหนไหมที่คุณอนุทินจะไปชมแล้วก็มีประเด็นการใช้
ครับ
AI มาทำโปสเตอร์
อ่า
เยอะนะคะพี่โก้
อืมอืม
ครับแต่ว่าประเด็นสำคัญของนายกอนุทินที่นักข่าวถามเนี่ยนักข่าวถามบอกว่าหลังเสร็จงานเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ KPI
KPI หรือเปล่านะฮะนายกอนุทินเนี่ยบอกว่ามันไม่มีหรอก
ค่ะ
KPI นะฮะเพราะว่ามันไม่ทัน